โอเคก็ก ราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ ยินดีต้อน รับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับถ้าวันนี้เสียงแปลกๆไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่สบายแล้วก็เมื่อคืนเนี่ย ไปดูไอ้ฝนดาวตกมาด้วย และใครที่กำลังหาเว็บเติมเกมที่เติมถูกเติมไวขั้นเทพต้องนี่เลยนะครับ เทพฮับมีโค้ดส่วนลดให้เก็บทุกเที่ยงวันและหนึ่งทุ่มกรอก ยู ไอ ดี เลือกเพชรที่จะเติม มีโค้ดให้เลือกใช้ตอนเติมได้เลย อย่าลืมเช็ค ยู ไอ ดี ด้วย เติมปุ๊บเข้าปั๊บไวมากๆ และตอนนี้ยังมีระบบแจ้งปัญหาแบบใหม่ เลือกหัวเรื่องปัญหาที่เจอกรอกรายละเอียดใส่เบอร์จะมีแอดมินโทรมาให้ความช่วยเหลือด้วย เติมถูกเติมไวบริการดีต้องเทพฮับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับผมมีใครไปดูแล้วบ้าง บ้านใครอยู่ต่างจังหวัดท้องฟ้ามืดๆเนี่ยเมื่อคืนน่าจะเห็นนะครับผมสำหรับฝนดาวตกโอไลออนนะครับผมไม่ใช่ skill ดูดเลือดนะครับผมเป็นฝนดาวตกนั่นเองนะครับโอเคก็ สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่เราพูดถึงหัวบาวันนะครับผมหรือว่าจันทราสองหน้าไปนะครับวันนี้ก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะมาวันไหนแบบไหนนั่นเองนะครับก็คือจะมาในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นั่นเองนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง แล้วเนาะก็อีกเอ่ออีกวันเดียวสองวันนะครับก็จะมาแล้วสำหรับจันทราสองหน้านะครับจะมาทั้งชายแล้วก็หญิงเลยนะครับผมมาครบทุกสีหกเซตนะครับผมสีผู้ชายเอ่อสามเซตนะครับผมแล้วก็ผู้หญิงสามเซตนั่นเองนะครับมาเป็นรังผึ้งโทเค็นกลางตามที่เราได้บอกไปเลยนั่นเองนะครับผมเป็นโทเค็นเอ่อสีเหลืองนะครับโทเค็นกลางตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนี้นะครับใครมีดองไว้เนี่ยก็รอจัดกันได้เลยนะครับผมส่วนใครยังไม่มีก็ เติมกันได้นะครับผมที่เทพฮับเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็เอ่อจะอยู่ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็คือว่าเอ่อวันที่เอ่อตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับครึ่งเดือนมาเนี่ยเขาได้มีการแจกบัตรคูณสองนะครับบัตรแรงคูณสองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอันนี้ผมน่าจะรับไปหมดแล้วนะครับวันนี้เออเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่ยี่สิบสามนะครับผมเป็นบัตรคูณสอง ห้าใบต่อหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมแล้วก็หลังจากยี่สิบสามไปเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับจะมีการแจกบัตรแรงไม่ลดนะครับผมแรงไม่ลดทั้งสี่สีแล้วก็แรงใหญ่เลยนั่นเองนะครับผมจะแจกสามใบต่อวันนั่นเองนะครับผมแรงไม่ลดก็จะเป็นอ่ะตัวนี้เลยนะครับผมนี่ จะเป็น บี อาร์ นะครับผม บี อาร์ ก็คือ rank โดดร่มแล้วก็ ซี เอส จะเป็นอ่า rank สี่ วี สี่ สาม ใบต่อวัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลยนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมตู้โทเค็นรังผึ้ง skin ประจำเดือนนะครับก็จะมาแล้วนั่นเองสำหรับสไนแพนด้านะครับผมนี่มาในรังผึ้งโทเค็นกลางกันอีกเช่นเคยนะครับผมโทเค็นเหลืองนี่คือใครมีดองไว้เยอะๆเนี่ยได้สองกิจกรรมเลยนะครับทั้งหัวบาวันด้วยแล้วก็เจ้าตัวสไนแพนด้าด้วยนะครับผมใช้โทเค็นกลางเหมือนกันนะครับผมโทเค็นกลางสีเหลืองนั่นเองตัวสไนแพนด้าก็มีความพิเศษนะครับผมตรงที่ว่ามันจะเป็นเอ่อ skin scope ด้วยนะครับผมเป็น skin แรกที่มี skin scope นะครับผมแล้วก็สามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับผมนี้แล้วก็แถบเอฟเฟกก็จะเป็นสีทองเลยนะครับผมแถบคิวนั่นเองเสียงมันคือแบบว่าแน่นมากๆดูแบบว่าสไนออกอนาคตอนาคตหน่อยนะครับผมสำหรับเสียงพิเศษของสไนแพนด้าตัวนี้นั่นเองนะครับมาในรังผึ้งโทเค็นกลางเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัวนี่เลยนะครับผมตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Evo นะครับ Apocalyptic นะครับรอจัดกันได้เลยใครแบบว่ายังไม่มีนะครับสายซองยาวลั่นสอง reload หนึ่งนะครับผมนี่ตัวนี้แบบว่าลั่นเร็วมากๆนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ Evo นั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้ผมชอบนะครับผมชอบไอตัว อ่าสีม่วงนะครับผม damage หนึ่งเจาะสองนั่นเองแต่ว่าถ้าถามว่าผมเล่น skin ไหนผมเล่น skin ตัวปลานะครับผมเป็นลั่นสองเจาะเกราะหนึ่งนะครับผมใครไม่ชอบ เอ็ม พี ไฟว์ Evo นะครับผม เอ็ม พี ไฟว์ ตัวกระต่าย Candy Bunny ก็มาเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นลั่นสอง reload หนึ่งลบแม่นยำนั่นเองเราไม่ค่อยต้องการแม่นยำอยู่แล้วนะครับผมสำหรับระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเผลอๆลบแม่นเนี่ยฟลุกโดนหัวด้วยนะครับผมสำหรับ เอ็ม พี ไฟว์ ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนี่เดี๋ยววันนี้เรามาลองให้ดูกันด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าตัว เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับผมใครไม่ชอบสาย Evo ก็รอจัดน้องชิบะไปได้เลยนะครับผมมาด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชิบะตัวนี้นะครับ damage สองเจาะหนึ่งนะครับลบแม่นยำตัวนี้ก็มาในตู้เดียวกันกับสไนแพนด้าแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ กระต่ายเลยนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นสไน Evo นะครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม Evo ก็จะมาในตู้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่สไนขาวนะครับสไนขาวก็มาด้วยนะแต่ว่าผมน่าจะไม่มีนะผมมีสีเดียวตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมันมาผมก็จะจัดเลยกันละกันนะครับมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวเอ่อตู้แพนด้านะครับผมตู้สไนแพนด้าเป็นรังผึ้งโทเค็นกลางเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาลองเออแล้วก็อันนี้นะครับผมคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาประกาศผลว่าใครจะได้เจ้าตัวของในร้านพามไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อโทก้อนถ้าเปิดตัวหรือว่าชุดต่างๆนะครับผมก็มีให้ หนึ่ง รางวัลนั่นเองสำหรับ top เมนต์ในคลิปที่เราตั้งกติกาแจกกันไปนั่นเองตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเซตบาวันของเรานั่นเองโอ้ยโซโล่ต้นเกมนี่คือแบบคนลงเยอะมากๆนะครับผมถ้าเล่นไก่ก็ขออภัยด้วยถ้าขีดไวเดี๋ยวจะพาไปดูของในเซิร์ฟ
ผมตอนนี้
advance แล้วกันนะครับผมมา อืมนี่เลยนี่ทอมสันทอมสัน โหและเสียงก็แบบไม่สบายด้วยนะ โอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เรียบร้อยครับผม อุ้ย อู้อ๋อหัวแตกนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟ advance กันดีกว่าครับผมว่ามีของอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะที่จะเอามาให้ดูก็จะเป็นพวกรูปย่อนั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวท่าแปลงร่างนะครับอันนี้น่าจะดูกันไปแล้วเนาะนะครับผมท่าเปิดตัวอันนี้ตัว Inferno Hyperbook นะครับหรือว่า Hyperbook ไอตัว เอ ซี นะครับผมที่เราได้ดูกันไปแล้วคือ เอ ซี เนี่ย เอ ซี มันมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ skin scope เหมือนเจ้าตัวแพนด้าด้วยนะครับที่สำคัญเนาะ อ่าอันนี้เป็น Ice Wall กระเป๋านะครับผมแล้วก็มีเกี่ยวกับดิจิมอนนะครับผม patch หน้ามาแน่นอนนะครับอันนี้ดูกันไปแล้วเนาะเกี่ยวกับเจ้าตัวท่าพันยาท่านู่นท่านี่แล้วก็จะมี Sky Drive ด้วยนะครับผมเกี่ยวกับเจ้าตัว ชุดระดับตำนานนะครับผมจะมี Sky Drive มาด้วยนะครับผมที่เพิ่มเข้ามานั่นเองเนาะแต่ว่าไม่ได้จากชุดนะครับผมจะได้จากตู้แยกนั่นเองน่าจะเป็นตู้แปดนะครับแล้วก็ จะมีเป็นตัวอันนี้เป็นตัวหมัดนะผมที่ถามกันเข้ามาว่าหมัดถังซานเนี่ยจะมาหรือเปล่านะผมก็คือมันจะมาใน patch หน้านั่นเองนะครับผมและนี่ก็จะเป็นของ rank ในซีซั่นหน้านะครับผมก็จะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมนกสีทองนั่นเองนะครับผมล่าสุดมันจะเป็น เอ็ม โฟร์ ใช่ไหม เอ็ม โฟร์ แบบว่านกสีฟ้านะครับผมอันนี้ก็เป็นนกสีทองเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับอ่าน่าจะปีหน้านะครับผมแล้วก็มีเป็นเจ้าตัวอันบอร์ดนะครับผมแล้วก็มีดิจิมอนมีแพ็คเสียงพี่เอกนะครับผมอย่างเอาเรื่องน้องช่วยพี่ด้วยไม่ต้องพูดพี่อยู่ปอไหนอะนะครับผมแล้วก็มีชุดฮาโลวีนนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ดูจากรูปย่อได้เลยนะครับผมแล้วก็ปีกนกเราดูกันไปแล้วเนาะอันนี้เป็นชุดฮาโลวีนนะครับผมเป็นพวกดิจิมอนอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เอามาให้ดูรูปย่อนะครับผมแล้วก็แพ็คเสียงของพี่เอกนะครับผมว่ามันมีคำไหนบ้างแล้วก็ของแรงด้วยนั่นเองนะครับมีสกายไดด้วยโอเคนะครับผมก็อัปเดตวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมรอจัดกันได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่จะเติมนะครับผมเอาหัวบาวันนะครับผมหรือว่าเอาสไนแพนด้าก็เทพพับนะครับผมไปเติมกันได้เลยลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมเติมไม่เข้าก็ทักเพจหรือว่าติดต่อหน้าเว็บได้เลยนะครับผมนะส่วนใหญ่ก็น่าจะเติมเป็นกันอยู่แล้วแหละนะครับผมแต่ถ้าตอนไหนมีปัญหาก็รอติดตามแจ้งปัญหาหน้าเพจแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าเว็บมันมีปัญหานู่นนี่นั่นก็รอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนคลิปนี้ใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจุกรู มั่ว